สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคผมมีตู้ใหม่เข้ามานะเป็นตู้ step นะผมกาชาเดสโรซ่านั่นเองนะผมก็ค่อนข้างจะ peak เอาเรื่องเลยนะฮะก็อย่างนี้เนี่ยก็หมายความว่าอ่าพวก The Movie Film Red เนี่ยไม่น่าจะมาอีกแล้วนะผม โอเคเบรามี่เนี่ยก็มาเป็นสายวิ่งสีเขียวนั่นเองนะฮะก็มาเป็นอ่าตัว step ธรรมดานะผม ก็ผมมีอยู่ สี่พัน กว่าเพชรนะผมก็จะสุ่มให้ได้สักเวลแปดสิบก็พอแล้วนะผมไม่สุ่มให้หมดอยู่แล้วนะเดี๋ยวรอดูตัวต่อไปดีกว่านะผม โอเค skip ไปเลยฮะ อ่าไอพวกตู้ step เนี่ยน่าจะการันตีที่ step สุดท้ายนะผมการันตีตัวใหม่ โอเคครับผม step สามการันตีสี่ดาวหนึ่งตัว อ่า ไม่แน่ใจว่าไอตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นพวกเอ่ออีเดโออีเดโอหรือเปล่านะอีเดโอแล้วก็เลโอ น่าใช่นะผมถ้ามันมีมาอีกนะแต่ว่าเบรามี่เนี่ยก็ไม่มีข้อมูลหรือ spoil มาก่อนเลยนะผม อืมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคครับ ต่อไปมาดูที่ step ที่สี่นะครับผม เอาจริงผมว่าเบลามี่ตัวนี้เนี่ยมันก็ค่าจะน่าจะเก่งเอาเรื่องเลยนะผมเป็นสายวิ่งนี่ค่าจะเก่งเลยนะฮะ แล้วก็เป็นตัว step ด้วยนะผมน่าจะปั้นได้ง่ายๆเลยนะฮะ ก็ถ้าใครชอบเบลามี่เนี่ยก็สุ่มฮะ <laughs> มันไม่น่าจะมีตัวใหม่กว่านี้มาแล้วผมอันนี้คือร่างใหม่ล่าสุดของมันแล้วนะ โอเค ต่อไป step ที่ห้าแล้วนะผมมาดูการฉากเปิดตัวของเบลามี่กันดีกว่านะครับผม โอเคครับไหน ไหนเอ่ย สายวิ่ง ใช่ไหมเบลามี่อืมมันต้องแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> step นี้มันการันตีนะผม โอเคสวยเบลามี่นะผมกระสุนสังหารแห่งเดโรซ่า แล้วก็มาเป็นโอ้โหโคลาซอนนะผม แล้วก็สายโลก็ skip ไปอืมได้มาสองตัวเลยนะ เบลามี่โอเคอันนี้เท่ากับว่าเราการันตีเวลแปดสิบแล้วนะผมถ้าสุ่มอีกหนึ่งรอบนะ ตัวที่เหลือคือโบนัสล้วนๆแล้วผมกำไรเห็นเห็น แต่ว่ามันจะออกให้ไหมนี่สิ มาดู step ที่สองนะผม skip ไป สี่ดาวเงียบกริบ ต่อไป step สามการันตีสี่ดาว เออเบลามี่ออกมาหน่อย ออกมาหน่อยอีกสักสองตัวก็ยังดี โอ้สเน็กแมนสายหมัดโอ้ โอ้แต่ละตัว เออ step ที่สี่ผมการันตีสี่ดาวนะ มาเบลามี่ โอ้โห อูซบอ่ะ ไม่เป็นไรครับผมเราก็น่าจะการตีที่เวลแปดสิบเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคสวยครับผม เรียบร้อยฮะเบลามี่นะผมตัวสเต็ปเวลแปดสิบสายวิ่งสีเขียวก็ได้มาไปที่เรียบร้อยเลยนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอดูคลิปรีวิวเบลามี่แล้วกันนะผมคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครสุ่มเกลือไม่เกลือยังไงลองคอมเมนต์มาดูนะวันนี้เนี่ยผมตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ